สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววันพุธนะคะเจอกับใบเตยที่นี่นะคะ ใบเตยมาทำคลิปพิเศษสำหรับชาววันพุธนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันพุธนะคะ มาดูดวงประจำวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง จะมีข่าวดีอะไร มีเรื่องดีๆอะไร มีโชคดีๆอะไรเข้ามาหรือเปล่านะคะ สำหรับชาววันพุธนะคะ จัดวางภายใน เป้าตรงใจ แล้วก็มีสมบูรณ์พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันชาววันพุธจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ไปเช็คพลังงานชาววันพุธกันใครที่เข้ามาด้วยความบังเอิญ กด Subscribe ให้ใบเตยก่อนนะ ส่วนใครที่เข้ามารับชมรับฟังในทุกๆวันก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนใบเตย ทุกๆคลิปทุกๆวันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะๆนะคะใบเตยเพิ่งหัดทำคลิปแบบรายวันนะคะ ชาววันพุธเป็นยังไง ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น แล้วก็อดทนมากๆนะคะ แต่บางทีก็ไม่ค่อยรอบคอบนะ เป็นคนทำมาหากินเก่ง พูดจาดี มีความรอบรู้ ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยจะรักใคร่เอ็นดู แล้วก็คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่เสมอ อนาคตค่อนข้างสดใสไปได้ดีในหน้าที่การงานนะคะ แต่ในเรื่องของความรักเนี่ย บางทีเราก็เอาเวลาไปสนใจมากงานมากจนเกินไป จนแบบอาจจะไม่ค่อยมีวิธีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ถูกนะคะ เพราะว่า คนเกิดวันพุธเนี่ยค่อนข้างจริงจังในเรื่องของการทำงานนะคะ บางคนเจอคู่ช้านะ เข้าเลข3ถึงจะเจอคู่ก็ได้ในบางคนนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสสูงที่คุณแบบกว่าจะได้เจอคู่ช้านะคะ คนวันพุธเนี่ยค่อนข้างที่จะจริงจัง แล้วก็ มีความละมุนละไมอบอุ่นนะ แล้วก็บ้างานมากๆนะคะ งานเนี่ยมีไว้ให้ทำเฉยๆ ไม่ได้มีไว้ให้บ้า นะคะ ฉะนั้นเอาเวลาไปสนใจคนอื่นบ้างนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยก็จะดีมากๆเลยสำหรับชาววันพุธนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าชาววันพุธเป็นยังไงในช่วงนี้นะคะ ทำงานเก่งแต่บ้างานจ้า เอาจริงเอาจังมากเรื่องงานเนี่ย ความสัมพันธ์มันก็เลยลุ่มๆดอนๆใช่ปะ มันก็เป็นบางคนนะคะ เป็นการดูแบบรวมๆนะคะ เพื่อนๆอย่าซีเรียสนะ ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมด หรือมันอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ หรืออาจจะตรงแค่บางส่วนก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชาววันพุธช่วงนี้เป็นยังไง ห้าดาบ 7ไม้ คิงดาบ โอ้สมกับเป็นคนที่เกิดวันพุธจริงๆ วาจานี่เฉือดเฉือนมากนะ เป็นคนที่ บางทีคำพูดคำเจรจาเนี่ยสะเทือนไปถึงตับไตไส้พุง <laughs> การงานช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะ อาจจะรู้สึกล้าๆนะคะ คือมันเป็น7ไม้อะที่มันจะต้องสู้อะไรอย่างนี้นะคะ มันอยู่นิ่งๆไม่ได้อะแต่บางทีคุณก็อยากเก็บเนื้อเก็บตัวเหมือนกันนะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเหนื่อยอะอยากเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ เป็นช่วงที่แบบ อยากเก็บเนื้อเก็บตัวอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังเรื่องกระดูกนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้ เป็นช่วงที่แบบความท้าทายจะพุ่งทะยานมาหาชาววันอังคารสูงมากๆ เอ้ยขออภัยชาววันพุธสูงมากๆนะคะ พูดผิดพูดถูกแล้วนะเนี่ย ชาววันพุธ ชาววันพุธ เป็นช่วงที่ ชาววันพุธเนี่ยจะเจอกับสถานการณ์ที่ท้าทายมากๆนะคะ เจอสถานการณ์ที่ท้าทายมากๆหนึ่งคืองาน อาจจะมีการแข่งขันเกิดขึ้นด้วยนะ แล้วก็ จะมีโชคอ่ะ คือจะต้องวิ่งเต้น จะมีโชคได้คือต้องวิ่งเต้น ถ้าแข่งขันจะสำเร็จได้จะต้องวิ่ง <laughs> วิ่งไปไหน 10 คูณ 100 20 คูณ 100 50 คูณ 100 หรือยังไงคะ จะต้องวิ่งเต้นในที่นี้มันก็อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะเหนื่อยนิดนึง กว่าที่คุณจะได้รับชัยชนะหรือความสำเร็จก็ต้องแข่งขัน คุณไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะ มันจะต้องแข่งขัน กรณีมีกิจการของตัวเองเนี่ยก็โอเคพอไปได้ แต่เหนื่อย เหนื่อยเลยนะ บอกเลยว่าเหนื่อย เงินเนี่ยอาจจะมีเงินฟุกๆเข้ามาอยู่นะคะ การแข่งขันก็ คือถ้าเราต้องไปหมั่นเตื้อ กรณีที่แบบประกวดราคาไปสอบแข่งขัน หรือ จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณก็ต้องสู้ ต้องใช้พละกำลังภายในค่อนข้างเยอะ ถึงจะสำเร็จ ถึงจะชนะนะคะ เป็นอะไรที่อาจจะเหนื่อย อะช่วงเนี้ย แต่เหนื่อยแล้วมันดีไหม มันก็น่าจะตอบโจทย์นะ ไปได้มองว่าเป็นช่วงที่มันจะไปได้เรื่อยๆอ่ะ การงาน แต่ว่ามันจะไปช้าๆ แล้วก็ช่วงเนี้ย ความรักคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากไปทำสมาธิ อยากไปปฏิบัติตาม ปฏิบัติธรรม <laughs> พูดผิดพูดถูก ไปปฏิบัติธรรมไปอยู่อย่างสันโดษ เป็นช่วงที่แบบอาจจะไม่ได้โฟกัสที่เรื่องเงินหรืองานเป็นพิเศษอะ อยากอยู่เงียบๆ อยากเรียนรู้ อยากพัฒนาตัวเองนะคะ คือไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใครอะช่วงเนี้ย ไม่สนใจอะไร ไม่ได้แสดงความทุกข์ หรือความสุขให้ใครเห็น ช่วงนี้คุณจะรู้สึก ธรรมะธรรมโม เข้าอกเข้าใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่น แล้วก็ คืออำนาจในการตัดสินใจก็มีสูง จะเป็นช่วงที่แบบว่า คิดอ่านอะไรอ่ะด้วยสติปัญญาด้วยเหตุผลแล้วคุณจะต้องทำอะไรด้วยตัวเอง คุณจะต้องทำอะไรด้วยตัวเองมันถึงจะประสบความสำเร็จนะคะมันไม่ใช่ว่าคุณจะได้มาง่ายๆนะชาววันพุธบอกเลยว่าคุณเหนื่อยอยู่นะคะ มันไม่ง่ายแต่ว่าคุณทำได้นะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่า มีอำนาจอะเป็นตัวของตัวเองสูงเป็นช่วงที่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาบังคับด้วยนะคะบางทีก็ออกแนวเอาแต่ใจแต่เป็นช่วงที่คุณจะมีความอดทนสูงมากๆเด็ดเดียว อาจจะแบบโฟกัสที่เรื่องงานอย่างเดียวเลยไม่โฟกัสอย่างอื่นเรื่องเงินก็พอมีเข้ามา ไม่ได้มากไม่ได้น้อยพอมีให้ได้ใช้อยู่นะคะเดี๋ยวไปดูในเรื่องของความรักนิดนึงชาววันพุธนะคะ คนโสด ทำคลิปสั้นๆนะคะอาจจะแบบอธิบายไม่ได้ละเอียดมากนะ คนโสดเป็นยังไงนะคะว้าวช่วงนี้เสน่ห์แรงค่ะคนจะมารุมล้อมจีบคุณนะคะ แล้วจะแบบคุณจะเครียดเพราะคุณต้องเลือกนี่แหละ <laughs> คุณจะต้องเครียดเพราะคุณต้องเลือกนี่แหละชาววันพุธ จริงๆแล้วเสน่ห์แรงเสน่ห์ล้นเหลือนะคะ อาจจะต้องเลือกอะแล้วปวดหัวเลือกได้ไหมเนี่ยอาจจะเลือกได้หรือเลือกไม่ได้ก็ได้ในช่วงนี้นะคะอ่ะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะอาจจะอยู่ในราศีกรกฎก็ได้นะคะราศีเมถุนก็ได้แล้วก็ธาตุไฟธาตุลมก็ได้นะคะคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ ชาววันพุธนะสำหรับคนโสดอะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะคะเป็นยังไง คิงถือไม้ <laughs> Four of Pentacles ยังกักกักกันอยู่นะ King of Pentacles มันก็ยังดูคลุมเครืออยู่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ยังไม่ชัดเจนนะแต่ว่าก็ยังรู้สึกแบบมี passion มีแรงดึงดูดแล้วก็ออกแนวกักกักหึงหึงหวงหวงช่วงนี้เขาจะรู้สึกหวงคุณเป็นพิเศษนะคนคุยของคุณน่ะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณน่ะจะรู้สึกหวงคุณหึงคุณเป็นพิเศษแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกที่มันอ่อนไหวอ่ะคุณก็อาจจะอ่อนไหวง่ายก็ได้นะในช่วงเนี้ยไม่คุณก็เขาแหละหวงกันน่าดูนะแล้วก็เป็นอารมณ์ที่รุนแรงมากๆอ่ะคิดถึงหนักหน่วง นะรักอย่างหนักหน่วงแบบกำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่าเสพติดกันและกันเลยล่ะคุณนะถามว่ามันจะชัดเจนไหมมันก็จะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่อ่ะ16ถึง31กรกฎาคมมันก็ยังดูคลุมเครืออยู่แต่ก็รักกันดีนะคะ ก็เรียนรู้กันไปเนอะส่วนคนมีคู่ล่ะคะเป็นยังไง คนมีคู่ก็เข้าใจกันดีค่ะ ชวนกันไปทำบุญนะคะ ชวนกันไปปฏิบัติธรรมนะ ชาววันพุธ อาจจะมีบ้างละหองละแหงกันไม่เข้าใจกันนะ ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ต่อกันติดนะคะ ต่อกันติด นะชาววันพุธที่มีคู่แล้วนะคะ ต่อกันติดก็มีบ้างลิ้นกับฟันนะคะ ขิงก็ราข่าก็แรงแต่ก็เข้าใจกันดีนะ ไม่ถึงขั้นแบบว่าทะเลาะแล้วแบบไม่ฟังอะไรเลย ฉันจะเอาชนะคุณอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ ก็ คุยกันได้อยู่ พอที่จะเข้าอกเข้าใจกันอยู่นะสำหรับชาววันพุธนะคะ ไปดูใบสรุปของเรานิดนึง คุณเห็นไหม คุณมีทุกอย่างอะตอนนี้ จัดวางภายในนะคะ จัดความคิด อารมณ์ สติปัญญาหรือ สิ่งใหม่ๆนะคะให้ตัวเองให้มันอยู่ในสมดุลให้มันอยู่ในอารมณ์ที่มัน นิ่งนะคะแล้วคุณจะมีพลังอะเห็นไหมเล็งเป้าอะไรก็ตรงเห็นไหมเห็นไหม จะเล็งไปที่เป้าไหนเนี่ยมันก็โอ้โหไม่พลาดนะคะแม่นทุกช็อตนะแล้วอะไรที่คุณตั้งเป้าไว้เนี่ยมันก็จะสำเร็จ เนี่ยเห็นไหมความสมบูรณ์พูนสุขความสมบูรณ์พร้อมจะเกิดกับชาววันพุธ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะมันเป็นเหมือนหยินกับหยางเนาะใบเนี้ยนะคะการงานการเงินความรักความสัมพันธ์จะอุดมสมบูรณ์นะคะนะจะอุดมสมบูรณ์จะมั่งมีสีสุขอย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆชาววันพุธนะคะ ไม่ได้เห็นพลังงานดีๆอ่ะความมั่นคงความสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะก็ขอให้ชาววันพุธจงมีแต่ความสุขกายสบายใจที่ได้เข้ามาฟังคลิปวันนี้เจอกับใบเตยคลิปหน้าวันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ